สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอัปเกรด Windows สิบ เป็น Windows 11 กันนะครับ ปกติแล้วเราจะอัปเกรดไม่ได้นะครับ ถ้าอัปเกรดแล้วมันจะขึ้นว่าไม่ support นะครับ ไม่รองรับก็คือ ซี พี ยู กับ TPM check เนี่ย มันจะไม่ผ่านยิ่งเครื่องรุ่นเก่าๆ อย่าง Gen สอง อย่างเครื่องผมอย่างเงี้ย ยังไงมันก็ไม่ผ่านนะครับ เพราะมันเป็นเครื่องรุ่นเก่า ไม่มีทั้ง TPM ไม่มีทั้ง Secure Boot นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวลองดูนะครับ เดี๋ยวมันจะขึ้น มันจะขึ้นว่า The พี ซี must support TPM สองจุดศูนย์ แล้วก็ The พี ซี must support Secure Boot อะไรประมาณนี้ครับ ก็คือติดตั้งไม่ได้นะครับ คราวนี้เราจะมา bypass กันพูดง่ายๆว่าทำให้มันติดตั้งได้นะครับ โดยวิธีการอัปเกรดนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวรอให้มันปิดไปก่อนครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เราคลิกขวาที่อัปเกรด Windows 11 Registry Key ที่ผมเตรียมไว้ให้นะครับ คลิก Merge กด Yes กดโอเคนะครับ คลิก Merge เสร็จแล้วให้เรา Restart นะครับ ครั้งหนึ่งนะครับอ่ะโอเค กลับมาแล้วนะครับ หลังจาก Restart ให้เราแตกไฟล์ Media Creation Tool bat main นะครับ แตกไฟล์ออกมาแล้วเราจะได้นะครับ โฟลเดอร์ เอ็ม ซี ที นะครับ ให้เราคลิกนะครับ ไฟล์ที่เป็น number สิบเอ็ด setup check วี หนึ่ง นะครับ run แล้วก็เลือก run admin กด yes แล้วมันจะเปิด PowerShell ขึ้นมานะครับ รอมาสักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ วี สอง นะครับ ทำเหมือน Administrator นะครับ รอมันแป๊บหนึ่ง นะครับ เสร็จแล้ว ก็มาที่ไฟล์ ไอ เอส โอ นะครับ ที่เราแตกไว้นะครับ แล้วก็ run setup นะครับ แล้วก็ next แล้วก็รอมันสักครู่นะครับ กด accept นะครับ แล้วก็รอนะครับ มันก็จะเช็คอัปเดตอีกรอบหนึ่งครับ พอมันเช็คอัปเดตเรียบร้อยแล้วครับ มันจะขึ้นหน้าใหม่ขึ้นมา มันจะบอกว่าตัว พี ซี เครื่องนี้ไม่ support Windows สิบเอ็ด นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณจะอัปเดตเนี่ย คุณต้องยอมรับความเสี่ยงเอาเองนะครับ ก็คลิก accept นะครับ เพื่อทำการติดตั้งนะครับ มันก็จะเช็คพื้นที่ว่างนะครับ เรียบร้อยนะครับ ขึ้น ready to install นะครับ install Windows สิบเอ็ด Pro keep personal file แล้วก็แอปนะครับ ก็คือไม่ลบไฟล์ทิ้ง พูดง่ายๆนะครับ แล้วก็กด install ได้เลย แล้วก็รอนะครับนะครับ ก็รอจนกว่ามันจะติดตั้งเสร็จครับ ก็กลับมาแล้วนะครับ อัปเดตเป็น Windows สิบเอ็ด เรียบร้อยแล้วนะครับ โปรแกรมก็ยังอยู่ครบนะครับ อันนี้คือหน้าจอตอนที่อัปเกรดเป็น Windows สิบเอ็ด ก็จะมีพวกไฟล์วางอยู่ที่หน้าเดสก์ท็อปนะครับมาดูว่าจะมีอะไร Error หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวดูตรง Device Manager นิดหนึ่งอ่า Sound Sound นะครับ แล้วก็ วี จี เอ การ์ดแลน นะครับ ครับ อันนี้ ซี พี ยู เป็น ไอ สาม น่าจะ เจ็ดสอง นะครับ ก็ จบครับ อัปเกรด Windows สิบ เป็น Windows 11 นะครับ ก็มีอะไรก็เข้าไปดูที่เว็บหรือว่าฝากไว้ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ จบขอบคุณครับ